ทุกคนเห็นเหมือนนัตตี้ไหมคะ โอ้โห นี่จ้า เยอะมากเลยจ้าทุกคน โอ้โห วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ โอ้โห ดู อันนี้ตะมุตะมิ ทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห นี่ เรามาเก็บใส่ตะกร้ากันก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เจอกันกับ NattyThiem อีกตามเคยนะคะ วันนี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดค่ะ ไปกันค่ะ ทุกคนนู่นค่ะ นัตตี้เจอเห็ดจ้า ทุกคนเห็ดผึ้ง ผึ้งน้อยขาแดงนะคะนี่ ดูค่ะ นี่จ้า อวบๆดูค่ะกำลังอ่อนๆ ทุกคนนู่นอีกดอกค่ะ นี่จ้า ผึ้งน้อยขาแดง นี่เดี๋ยวเราไปตัดขาทีหลังนะคะทุกคน ทุกคนนี่จ้าดอกหนึ่ง ที่จะตัดขานะคะ นี่ผึ้งน้อยขาแดงค่ะอวบๆ ทุกคนนู่นค่ะ โอ้โห ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน จ้า โอ้ อวบๆจ้านู่นดอก โอ้ อ่อนๆเลยค่ะทุกคน โอ้นี้โชคดีมากๆค่ะดูค่ะ นี่ เสร็จครั้งเราเดี๋ยวนัตตี้จะมาตัดขากันทีหลังนะทุกคน เราไปต่อค่ะ ทุกคนนี่จ้า เดี๋ยวเอามีดก่อน โอ้ผึ้งน้อยขาแดงค่ะกำลังอวบๆทุกคนดูดอกมัน ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า อุ๊อันนี้ไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นเห็ดพิษนะคะ ทุกคนนู่นนี่ค่ะ ผึ้งน้อยขาแดง โหแต่ดูนู้น แก่แล้วค่ะทุกคน เนาะน่าเสียดายมากเลย ทุกคนดูนี่ ผึ้งขาลายค่ะกำลังตะมุตะมิ นี่จ้า ทุกคนอยู่ตรงนั้นค่ะนัตตี้เจอเห็ดค่ะ เห็ดผึ้งทรายจ้ะทุกคนเดี๋ยว ตัดขา นี่จ้า เห็ดผึ้งทรายค่ะ ทุกคนดู มีคนมาก่อนหน้าแล้วค่ะนี่ดูเขาก็ตัดขาทิ้งไว้ เนาะ มีดอกเล็กๆตะมุตะมิกำลังขึ้นมาที่เขาไม่เห็น ที่จะไม่ตัดเอา เห็ดผึ้งทรายจ้ารสชาติเห็ดผึ้งทรายเขาจะ นิ่มๆจืดๆเนาะ นี่จ้าทุกคน โอ้ ทุกคนดูอันนี้ดอกเล็กเกินค่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอ้ขนาดมีคนมาเก็บแล้วนะคะนี่ ทุกคนตรงนี้ค่ะ นี่ ตะมุตะมิจ้า นี่ค่ะ โอ้ คนนี้จ้า อันนี้ผึ้งน้อย ขายาวยาวจ้ะ นี่ โอ้ทุกคน นี่จ้า ขากำลังยาวๆอวบๆเลยจ้ะ ทุกคนนี่ค่ะ โอ้ ทุกคนนู้นอีกดอกค่ะ เห็ดผึ้ง อันนี้ไม่แน่ใจเห็ดผึ้งขาแดงหรือเห็ดผึ้งเกาลัดนะคะ เนาะได้มาเพิ่ม2ดอกค่ะ ทุกคนนี่ดอกค่ะ ตะมุตะมิ นี่จ้าอีกดอก โอ้โห ทุกคน ขายาวมากจ้ะ นี่ นี่จ้า ทุกคนนี่จ้า จะบอกว่านัตตี้ทำมีดหายกลางป่าค่ะทุกคน <laughs> วางไว้ตรงไหนไม่รู้ค่ะ นี่ โอ้โห มีดตัดเห็ดเราหายไปแล้ว ทุกคน โอ้โห ดูนู่นค่ะ นัตตี้เจอดงเห็ดผึ้งทรายค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเนาะ โอ้โห อะไรเนี่ย ทุกคนเห็นเหมือนนัตตี้ไหมคะ โอ้โห นู่นค่ะ เต็มเลยค่ะตรงนี้ เห็ดผึ้งทรายค่ะทุกคน โอ้โห นี่ดงเห็ดเลยนะคะนี่ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บ นี่ <laughs> ตื่นเต้น พูดผิดพูดถูก ดอกนี้ก่อนค่ะ ทุกคน นัตตี้เจอเห็ดพร้อมกับมีดหายค่ะ ทำมีดหาย โอ้ นี่จ้า อือหือ เยอะมากเลยจ้าทุกคน โอ้โห วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ โอ้โห ดู อันนี้ตะมุตะมิ นี่จ้า ทุกคนนี่ ย้อนมาดอกนี้ อือหือ เยอะจริงๆค่ะ นี่เนาะ โห ดูดอกนี้ค่ะทุกคน อวบมาก ดูขา ดูขาค่ะ โอ้โห ทุกคน เก็บมันมากค่ะ มันมือมากเลยค่ะ นี่ มีจ้า โอ้โห ไปตัดขาที่บ้านค่ะ <laughs> เห็ดเยอะจนมีดหาย โอ้ เป็นไปได้นะเนี่ย อื้อหือ ทุกคน นี่จ้ะ อื้อหือ ดูค่ะทุกคน โอ้โห นี่ เอาดอกนี้ก่อน จ้า โอ้ ทุกคน นู่นอีกจ้า เห็นไหม นู่นฝั่งนู้น ทุกคน นี่ค่ะ โห นี่ เรามาเก็บใส่ตะกร้ากันก่อนค่ะทุกคน โอ้ น่าเสียดายค่ะ มีดของเรานี่ โอ้ย ต้องไปหาซื้อใหม่นะทุกคนเนาะ อาวุธประจำกายค่ะ กำลังอวบๆจ้า ดูค่ะ โอ้ย ทุกคนอันนี้หญ้า เห็นไหม โอ้โห ดูค่ะ เกือบเต็มตะกร้าแล้วเรา ไปตรงนู้นต่อค่ะทุกคน นู่น เยอะมากๆจ้า ทุกคน ดูค่ะ วันนี้เยอะจริงๆค่ะ โอ้ย ใส่ตะกร้ามันเลย แต่น่าเศร้าใจ มีดนัตตี้หายค่ะ ไปวางลืมไว้ตรงไหนไม่แน่ใจนะคะ โอ้ นี่ ตะมุตะมิ โอ้โห เล็กๆน้อยๆ ดูค่ะทุกคน คนดูฝั่งนู้นดิค่ะ นู่น โอ้โห เต็มเลยค่ะ ทุกคนมาช่วยนัตตี้เก็บเห็ดหน่อยค่ะ ดู นี่เต็มตะกร้าแล้วนะคะ ดู โอ้โห นี่จ้ะ เห็ดค่ะทุกคน เห็ด นู่น เห็นไหมคะ โอ้โห นี่ ใครอยู่ใกล้ๆมาเก็บเอาเด้อ เนาะ จ้ะทุกคน เก็บเนาะ ไปแช่แข็งค่ะทุกคน ตู้เรายังไม่เต็ม อวบๆโอ้โห จริงๆ อันนี้น่าจะโดน กวางน้อยหรือหมูป่าแทะไปแล้วค่ะ นี่จ้ะ โอ้ ทุกคน นี่ มาเก็บเด้อจ้า เห็ดค่ะเห็ด ทุกคนนี่ค่ะ โอ้โห เยอะจริงๆ นู่น ดูตรงนู้นนี่ค่ะ นี่ ทุกคนนี่ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน โอ้โห นั่นอีกจ้ะ ทุกคนอยู่ในดงเห็ดค่ะวันนี้ โอ้ โอ้หลุดนี่จ้า ดูค่ะ ดอกอวบๆเลยจ้าวันนี้ โอ้โห ล้นตะกร้าแล้วค่ะทุกคน นัตตี้คิดว่าต้องกลับบ้านแล้วค่ะ ถ้าเดินต่อนี่ คงไม่มีที่ใส่แล้วค่ะ ดูค่ะ เยอะจริงๆค่ะ โอ้ นี่ค่ะทุกคน เต็มจนล้นตะกร้าแล้วค่ะวันนี้เนาะ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน วันนี้นัตตี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัตตี้มาตลอดค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย Tschüssi สวัสดีค่ะ เนาะกลับบ้านค่ะ